มาทำหน้าปก YouTube ด้วยแอป ไอบิสเพนท์ X กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะในช่องต้นไม้ใบหญ้านะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก มีคอมเมนต์ในใต้คลิปเยอะมากเลย แต่ว่ายังไม่ได้ไปตอบ ยังไม่มีเวลาไปตอบนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาทำหน้าปก YouTube กันค่ะ ด้วยโปรแกรมหรือว่าแอป ไอบิสเพนท์ X นั่นเองนะคะ ดูสังเกตดูนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำตัวหนังสือนะคะกำลังลบตัวหนังสือ แต่ว่าเห็นภาพที่เราทำอยู่เนี่ย เราเจนภาพจาก AI นะคะมา แล้วก็มาปรับแต่งภาพเอา ส่วนตรงนี้นะคะที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ย เราใช้แปรงสีที่เป็นสีน้ำนะคะ เพราะว่าสีน้ำเนี่ยจะเกลี่ยสีเข้ากันได้ง่าย แล้วก็จะภาพเนี่ยจะออกมาสวย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำโลโก้ YouTube นะคะ เราก็เอาสีแดงมาวาดเป็นโลโก้ แล้วก็เอาสีขาวมาตัดเป็นตัวเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ เป็นเหมือน YouTube เลย นี่ ต่อมาเราก็จะมาทำโลโก้ของ Facebook นะคะ Facebook ก็จะมีโลโก้เป็นสีฟ้าๆเนาะ ข้างในก็จะเป็นสีขาวตัว F โอเค ส่วนแปรงที่เราใช้นะคะ เป็นแปรงธรรมดา แปรงอ่อนธรรมดานะคะ ไม่ใช่แปรงสีน้ำนะ เพราะว่าสีน้ำอ่ะ เราจะใช้เกลี่ยสีพื้นหลังเนาะ ส่วนที่เราเอามาวาดเนี่ย เป็นแปรงสีแบบอ่อนธรรมดา ต่อมาก็จะเป็นโลโก้ของ TikTok TikTok ก็จะมีวงกลมสีดำๆ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนอะไรนะ ตัวโน้ตใช่ไหมคะ วาดไปวาดมาหลายรอบมาก ดูไปดูมาเหมือนอะไรนะ เหมือนม้าน้ำเลย <laughs> ลองวาดผิดวาดถูกนะคะ ไม่แน่ใจว่าโลโก้เป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้วาดให้เหมือนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าทำให้ดูออกว่าเป็นโลโก้ของแอปอะไร ก็ใส่รายละเอียดนิดนึง สีฟ้าแล้วก็จะมีสีแดงตัดข้างล่างเนาะ เป็นขอบๆ โอเค ต่อมาเราก็จะเพิ่มตรงข้อความนะคะ ข้อความนี่ก็คือตรงตัว T ข้างๆเนาะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อ YouTube ของเราว่าชื่ออะไร ทีแรกว่าจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดเนาะ ก็เลยเสียงก็เลยจะแปลกๆนิดนึง นี่ก็เลยอัดวิดีโอที่ไม่มีเสียงแล้วก็อัดเสียงเข้ามา มันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ตรงกับที่กำลังทำอยู่ ต่อมานะคะ พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จปุ๊บเราก็จะคัดลอกเนาะ layer แล้วเราก็จะเอาตัวหนังสือมาเพิ่ม อันนี้เป็น Facebook ของเรานะคะ เป็นFacebook แล้วก็ชื่อต้นไม้ใบหญ้าเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใส่เป็นเพจเนาะ เพจต้นไม้ใบหญ้าสื่อปฐมวัย แล้วก็ TikTok ก็ต้นไม้ใบหญ้าเหมือนกัน ตรงตัวหนังสือนะคะ พอเรากดเข้าไปในตัวอักษรของเราเนาะ จะมีปุ่มดินสอเหมือนดินสอเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีปุ่มให้เลือกเยอะเลย ทั้งตัวอักษรขนาด สีข้างในนะคะ รูปแบบว่าเราจะเอาสีอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะมาลบคำนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Subscribe ตอนนี้กำลังหาแปรงสีอยู่นะคะ คือเลื่อนเร็วมาก ตัวเองก็ดูไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่าจะพยายามหาแปรงสีที่เป็นสีน้ำ เพราะว่าพอมันจะเป็นสีปุ๊บเนี่ย สีจะเข้ากันสวยเลย สีจะกลืนกัน แล้วตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครเขียนอาจจะยังเขียนไม่ถนัดนะคะ ก็ใช้ตัวอักษรก็ได้เนี่ย ตรงอักขระนะคะ มาพิมพ์เอาก็ได้ เราจะเขียนคำว่า subscribe นะคะ แต่ส่วนเราจะใช้แปรงสี นี่ไงที่เราใช้แปรงสี มาร์กเส้นเล็ก ใช้เป็นเส้นอ่อนเส้นแข็งก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลย แล้วเราก็จะเขียนไปเลย <laughs> เขียนตัวอักษรตัวหนังสือที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ปรับแต่งอีกนิดนึง โอเค พอเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำปุ่มกดติดตามนะคะ Subscribe ก็ติดตามเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากเพิ่มเป็นภาษาไทยเข้ามาอีกเนาะ ก็เลยวาดเนี่ยเป็นสีไม่เชิงกับแดงมากนะคะ เป็นสีชมพูแบบเข้มๆ แล้วก็ใช้แปรงวาด แล้วก็ใช้แปรงละเลงระบายเลยให้เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าไม่ได้เป็นเหลี่ยมมากนะคะ ให้เป็นแบบเป็นกรอบน่ารักน่ารักกรอบข้อความ แล้วเราก็จะเขียนข้อความเข้าไปข้างในนะคะ สีที่ลองสังเกตดูว่าเวลาเราจะเขียนหนังสือเนี่ย ถ้าสมมติว่าพื้นหลังอ่อน ตัวหนังสือก็จะต้องเป็นสีที่เข้ม ส่วนถ้าพื้นหลังสีเข้ม ตัวหนังสือเนี่ยจะต้องเป็นตัวหนังสืออ่อนนะคะ นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะวาดอะไรดี ทีแรกว่าจะวาดกระดิ่ง ยังคิดไม่ออกก็เลยโอเค เดี๋ยวมาเขียนก่อน ค่ะ ก็ใช้แปรงมาร์กหัวอ่อนปกตินะคะ แล้วก็นี่ตรงข้างล่างเนี่ยปรับขนาดของแปรงได้ ที่แรกเขียนติดตามเฉยๆก็เลยอ๋อเพิ่มกดติดตามขึ้นมา โอเค ต่อมาก็จะมาวาดกระดิ่งกันนะคะ คิดไม่ออกเหมือนกันว่ากระดิ่งเป็นยังไง คือ <laughs> ไม่ได้เปิดดู พอลองเปิดดู เอ้า เหมือนระฆัง อ่ะ ระฆังก็น่าจะเป็นแบบนี้ ก็เลยลองทำดู แต่ไม่แน่ใจว่าใน YouTube เป็นยังไงนะ โอเค ว่าจะกดติดตามข้างล่าง แต่ว่าดูไปดูมา มันติดข้อความเนาะ ก็เลยเขียนข้างบน กดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งไปดูใน YouTube มา ตรงที่กังวานอ่ะ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ก็เลย โอเค แก้ ตรงเนี้ยถ้าเอายังลบนะคะ เพราะว่าพื้นหลังอ่ะ มันไม่ได้เป็นสีขาวแบบขาวสะอาดเนาะ เราก็เลยต้องเอาแปรงนะคะ มาดูดสีตรงนี้ ตรงพื้นหลังเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสีออกเทานิดๆ ก็เลยเนี่ยมาดูดสีใหม่ การดูดสีนะคะ ก็คือการกดสีใดสีหนึ่งที่เราต้องการเนี่ย สีที่อยู่พื้นหลังเนี่ย กดแล้วมันก็จะดูดสีเองเลย ถ้าคนที่เคยใช้แอปนี้อยู่แล้วก็คือจะรู้เลย แต่ถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อาจจะงงๆว่า เอ้า กดตรงไหนทำอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาอัดคลิปรายละเอียดให้ดูใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับคนที่ใช้แอปเป็นแล้วเนาะ ตอนนี้นานเลยคือเหมือนกับว่า ดินสอปากกาของ iPad อะแบตกำลังจะหมดแล้วมันไม่เชื่อมต่อ ก็เลยว่าเอ๊ะยังไงลองกดดูก็เลยใช้มือ อันนี้ก็เลยใช้มือเขียนนะคะ พอมือเขียนปุ๊บมันเป็นแปลกๆนิดนึง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยลบเขียนใหม่ลบเขียนใหม่หลายรอบเลย ใกล้จะได้แล้วนะคะ โอเค กดไลค์เรียบร้อย อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ อ๋อ เดี๋ยวมาเติมหัวใจอีกนิดนึง พื้นหลังก็จะเป็นสีเข้มนิดนึง แล้วก็เอาสีขาวตัดเป็นหัวใจเล็กๆ ให้น่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลายเซ็นของเราเข้าไป เขียนไปเลยค่ะ <laughs> ทีแรกเขียนด้วยมือก็เลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่พอดีสักที อ่ะ ลองเขียนใหม่ หลายรอบเลยนะคะ กว่าจะได้ จนสุดท้ายต้องชาร์จแบต iPad อ่ะ ชาร์จแบตก็ไปดูว่ามันชาร์จเข้าไหม โอเค ชาร์จเข้าอยู่ ก็เลยดึงนี่ไงปากกาออกมาเขียน โอเค เขียนดีขึ้น อ๋อ พอใจหรือยัง อ๋อ ยังไม่พอใจ เขียนใหม่อีก เขียนใหม่หลายรอบเลยกว่าจะได้ เสร็จเรียบร้อย ยังไม่เสร็จ มาเติมจุดอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราเจนรูปภาพยังไงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ รอติดตามในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย กด Subscribe ไว้นะ